คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชมในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม65ค่ะ
ครับ
มื้อนี้น้ำเชียร์ก็อ่าได้รับข่าวดีจากปู่สารคามเนาะค่ะ
ครับผม
อ่าปู่เพิ่นเฮ็ดมาแบบสดๆร้อนๆเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ เลขน้องแมวค่ะ ปู่เพิ่นก็เลยฝ้าวโทรมาบอกน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะอ่า เลขน้องแมวปู่นี่ก็เข้าดีอยู่ดีเนาะ
เข้าดีครับผมเด็กหนองแมวปูนี่ก็ได้ครับผม
ค่ะ เอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของอ่าปู่สารคามน้ำเชี่ยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ที่เมตตาตัวเลขให้ทางช่อง YouTube น้ำเชี่ยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะอ๋อค่ะสำหรับพี่น้อง FC ที่เขามารับชมรับฟังในคลิปนี้ก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งซอยกันเด้อค่ะท่านผู้ชมว่าเป็นตัวใดค่ะ อ่า เด็กน้องแมวปู่กับเขาดีอยู่เด้อค่ะ ที่พี่น้องเพิ่นรู้จักกันมานี่แหล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังปู่กันเลยค่ะ ปู่กราบนมัสการค่ะ
เออเจริญพรเจริญพรเออเก้า
ผู้กราบนมัสการครับผม
ค่ะ
เก้ามาเจียเนาะ
นำเชียร์เด้อปู
น้องแมวว่านี่มันใจบางครั้งนี่มันแล่นดีไหม
ค่ะ หัวกะแล้วบ่ปู
ได้สาม เมื่อท่านได้ลงให้ผู้ใดอยู่นี่ล่ะนี่ล่ะต้องแยกง่ายต้องแยกวันนี้
ค่ะ
มันมีอยู่หันมันแล่นขึ้นมาก่อนหมู่นี่คือสอง
โอ้ครับผม นี่ปูส่งมาให้ด้วยครับ
สองแล้วมันก็ถึงสองแล้วมัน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 มาเปลี่ยนเลข เลขหกไหม
ค่ะ
ครับ
เลขหกก็มาเป็นเลขเจ็ดแต่ว่าวันนี้ปูได้เตียวสามตัวก็เจ็ดหกสองเจ็ดเก้าสอง
โอ้ครับผม
เดี๋ยวเด้อปูตีกันเดี๋ยวเด้อ
ปู
ขันสองตัวครับผู้ไปจับตัวนี้แหละ
เห็นแล้วครับปู
เน้นเน้นเก้าสองเนี่ย
ให้ลูกจดแป๊บหนึ่งนะครับปู
เก้าสองนี่เน้นเน้นล่างเลย
เก้าสองเน้นลาง
ก็ เห็นล่างมักล่างเนี่ยมันมาพอดีมันไปเขาก็ไปไปไปชนกับมันประจำวันไหม
อ๋อครับผม
ประจำวันอังคารมันสิมีเก้าสองหกสองก็มี
ครับ
ปูแต่ว่าสามตัวว่าหันปูจับเป็นเจ็ดหยังก่อค่ะ
เจ็ดหกสอง
เจ็ดหกสอง
เออกับเจ็ดเจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสอง
แต่ว่าวันนี้ผู้ที่ผู้ผู้เสียเขียนในนี่เสี่ยวเสี่ยวให้คันคันครับสองตัวนี่ผู้เสี่ยวเป็นพระเอกคือเก้าสอง
เก้าสองเป็นพระเอก
เออ ตัวร่องนี่ตัวร่องนี่ตัวร่องนี่หกเจ็ด
หกเจ็ด
เออวันนี้อีกตัวหนึงก็เป็นหกสองเท่านี้ละ
ครับผม
หกสองเนาะปูเนาะ
เออกันจับสามเอ่อสามคู่สละแต่ว่าเป็นพระเอกคือเก้าสองนี่มาแข่ง
เก้า
ครับ
มักจนว่า
สอง
นี่ลอตเตอรี่หาล่าเลยว่าสนเนาะบอก
อืม
FC
ค่ะ
เนี่ยเพราะว่ามันแลนดีมันน้องแมวน้องน้องแมวแรกๆเนี่ยว่าเห็นตะเกียนี่มันแลนดีไหม
โอ้ ครับผม
อืม ค่ะ
ใหม่ๆน้องใหม่ๆบ่คันเห็นตะเกีย
โอ้
ลืดๆเลยบ่ปู
โอ้ยแลนเรื่อยๆๆๆถ่ายรูปกับส่งไปให้ผู้นั้นผู้ทำเสียอยู่แล้วเป็นแม่งอีกของสองเลย
จ้า
ก่อน
ปู
ว่า
ครับ
กันเลย
จะเสียเลย
เอาปูเพื่อเป็น
เออ
บุญยังคุณให้ลูกให้หลานเพื่อได้โชคได้ลาภครับปู
น้ำ
ค่ะ
น้ำใส่ให้ว่าห้องแรกเลยให้ได้เป็นเซตเสียงเลย
สาธุค่ะ
น้องแมวจากสารคามเลยนะ
ครับ
ค่ะ
นี่มากสุดคือเก้าสอง
งามอยู่ดิปูสองเนาะปูเนาะ
ครับ
มามันยังอยู่ยังอยู่ดิคือว่ายังอยู่มันสิลงล่างเดี๋ยวบัดเดี๋ยวสองบ่ขึ้นบนได้สองสิลงล่างบ่ได้
งามงาม
อืม สอง
สองนี่มาลงล่าง
เจ็ดละปู
วันจันทร์กันว่าวันจันทร์นี่จักว่าวันหยังวันสองมันหันกับวันสองนี่สี่สองเห็นบ่
อืม อยู่บนเนาะปูเนาะ
เออนั่นแหละแต่สูตรเนี่ยกันหกตัวนี้ผู้ก็มาคือเขาละสองเอ่อเจ็ดห้า
ครับ ที่ปู
ครับ
ครับผมที่ปูบอก
เออ แล้วก็หกสี่หนึ่งสี่หกสี่หรือว่าหกสามห้าสามสี่ก็มาคือเขาหั่นน่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
นี่คือเลขหนองแมวเด้อครับผม
ม่วน แต่ว่าเลขกับน้องแมวนี่ได้สามตัวนึงเนี่ยมันเรียนมันหยุดเศร้าเลยบัด
งามอยู่เนาะปูน้ำเจียอยากเห็นเนี่ยปูตอนเฮ็ด
เออ
เทียนมันสิมากอดกันจั่งซี้
ว่ามาถ่ายเนี่ยมาถ่ายถ้ำนะต้องเอาน้องแมวมานำมาถ่ายถ้ำเฮ็ดกับเบิ่งแล้วเบิ่งเบิ่งมันมันเรียนอยู่ริ้วริ้วริ้ว
ครับผม
อืม
เฮ็ดมันแล้วว่าบ่ได้จับจับมันเอานั่นเลยแหล้วบ่ได้ไปเฮ็ดเอาเองเนี่ย มันแรงของมัน
ครับปู
ปรารถนาอยากให้เป็นพวกเนี้ยอยากให้เป็นสองเฮ็ดหาหรือว่ามันขึ้นแต้มหนึงขึ้น
สองเจ็ดหกเนาะปู
เออขึ้นแต้มหนึงนะ
<laughs> เลขหกมาเห็นว่าคักเลย
แต่ว่าปูน้ำเชี่ยมีน้องแมวอยู่ดิปูเนี่ย
เออ โอ้มีน้องแมวแล้วดีเด้แต่ว่าแน่นอนนี่ดีเลย
ครับ
พวกขายก๋วยเตี๋ยวบ่เคยได้ขายได้เป็น
โอ
สี่สิ้บห้า
ปู่อยู่ ปู่อยู่บ้านเพิ่นเอาให้แหมปู่
ใส่กรอบใส่
เราเราพบ
ใส่กรอบไว้
อัดอย่างดีเลยครับ
ได้ขอไม่ดีเขาอธิษฐานน้องแมวเอ้ยคั่วหาเงินหาคำมาให้ในเด้ออธิษฐานของสิละ
โอ้ครับ
ค่ะ
ครับกับแก้วหามาในเด้อโชคลาภคนใดก็ให้นำมาในเด้อน้องแมวเอ้ย
สาธุ
เป็นจะปรารถนาก็ไอ้น้องแมว
ค่ะ
ครับ
เอาปู่ นำเชียร์สิฟ้าวลงให้พี่น้องตอนดึกนี่ล่ะปู่
ครับ
พ่อทั้งเลยก็ดีกันละสิได้กดเบิ่งกดกดกดแม่ให้
สาธุปู่
ค่ะ
เออกูก็มักแค่มันเบิ่งเบิ่งเอ้ยน้ำของน้ำเตี้ยนี่บ่แม่นน้อยๆเด้อยู่ในนี่นับเบิ่งนี่เลียนไปนี่10พุ่นล่ะ10คลิปพุ่น
งามคักเนาะปู่เนาะ ครับปู่
ฮะ
ปู่
ได้เออ
ค่ะ
ดังนี้น้ำเตี้ยนี่ดังนี้เด้โยมโตมาเป็นน้ำเตี้ยแล้วว่าซั่นดัง
ค่ะ เอาปู่บัดนี้ นำเชียร์ก็สิฟ้าวลงตอนนี้เลยปู่ วางสายจากปู่แล้วค่ะ
เออนะเอาให้ป้อนเด้อให้ป้อนแอป
ค่ะ ให้พร
ครับ
จี้เด้อแอปจี้
ค่ะ
แอปจี้ของนำเจียหรือเก่ามาเซียนี่นะเด้อ
ครับผม
ค่ะค่ะปู่
เอ่อสองคู่เอ่อภรรยาสามีเพิ่นออกเพิ่นบอกน้ำกันเพิ่นสามัคคีกันเพิ่นบ่ผิดกันเนี่ยเออนี่
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ล่ะนี่มันตัวอย่างการรักกันฮักกันผู้เดียวอย่านอกอย่ามีกิ๊กกัน
น้ำเชี่ยวหัวขวน
เออเพิ่นตัวอย่างนี่คันมีกิ๊กนี่บ่ดีเด้มันเมีย
ปู่ก็เลย
หาเงินหาเงินก็หาให้ผู้นั้นผู้นี้มันยากตัวทั้งหาเงินยากทั้งเมียตัว
ค่ะ
เนี่ยมันบั่นทอนความสุขภาพของเฒ่าไปเรื่อยเรื่อยมีหลายคิดหลาย
ครับ
มีกิ๊กเดียวแต่โอ้มีภรรยาเดียวดีแล้ว
แม่นอยู่ปู่ ค่ะ
ครับ
เออมันก็กิ๊กนี่ในเบิ่งตัวอย่างเนี่ยอันเนี้ยพี่ก็ให้พากัน เน้นเน้นเลยแอปที่ที่ลอตเตอรี่ไว้เลยย่างกี่ได้
ครับผม
ให้ได้พุ่นละห้าหรือสิบใบก็ได้เลยเก้าสองลาง
ครับ
เก้าสองล่าง
เก้าสองล่างปู่ตีให้แล้วเด้อครับผม
เออขอให้ เออมีความสุขความเจริญเลยแล้วก็ให้โชคโชควันที่สิบหกเออพฤษภาคม
ค่ะ พฤษภา
ครับ
ค่ะ
พฤษภาคมแล้วก็ให้ส่องน้ำเสียเกาเสียนี่ก็ให้คนลังไหลเข้าไปส้มไปเบิ้งแล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
สาธุค่ะปู่
สาธุครับปู่
ไม่อยังมีสิ่งอันตรายสิ่งเสนียดจัญไรทั้งหลายเขามาเสียแจ้งในซองในหยัง
ค่ะ
เออมีแต่คนหอมคนหักคนหยังเออนั่นละ
ค่ะ
ครับ
กูก็ฟังเบิ่งโอ้ยมีแต่เว้าดีเด้อล่ะหลวงพ่อเด้เส้นไหนก็เว้าน้ำดีเด้
ค่ะปู่
ครับปู่
เพิ่นเมตตาคือปู่เนาะปู่เนาะ
เขาบอก เออเสน่ห์อยู่เสน่ห์อยู่ที่ปาก
ปู่ก็เลย
ครับผม
เสน่ห์มันอยู่ที่ปากได้ปากดีก็ได้เงินได้ปากบ่ดีก็บ่ได้เงินเนี่ย
ครับ
โอ้
เอาปู่
เออนะเอา
บัดนำเชียร์ก็สิรบกวนปู่ส่ำนี้อยู่ดีมีแรงเด้อปู่เด้อ
เออยังแต่เบาหวานนี่ละ
ครับผม ครับก็ขอให้ลดลงเรื่อยๆครับปู่
ค่ะ อย่าลดหลาย
เออ
ลดหลายก็บ่ดีเนาะปู่เนาะ
ครับ
เบาหวานกับเบาหวานกับพุทโธนี่ละพุทโธหายธรรมโมหายนี่ละเดินยังคง
อืม
อืม
ครับ
ลดหลายก็บ่ดี เพิ่มหลายก็บ่ดีแม่นบ่ค่ะปู่
เออพอดีให้มันอยู่พอดีไหม
ครับ
อืม ค่ะ
ขึ้นใจอยู่นี่ละผู้ก็สูตรหกแสน
โอ้ ครับผม ศูนย์หก
สูตร
อืม
แสน
หกแสนมันลอยเรื่อยแม่มันลอยเรื่อยเนี่ยสูตรหกแสนนี่ปี
เฮ็ด ง่ายๆเนาะปูเนาะครับผม
สองนะ
สูตรหกแสน
สอง สองโอ้โหมันเกิดตัดหายทีเดียวนี้วะ
ค่ะ
ครับ
โอ้งวดนี้งวดนี้สูตรสูตรสูตรหกแสนนี่ อย่าลืมเรื่องแอปจี้เด้อ
ครับผม
ค่ะ
มันเป็นวันเดือนเก้าเจ็ดห้า
เก้าเจ็ดห้า
ค่ะ
หางเดียว
สาธุปู
ค่ะ เอาปู่ป่านนี้น้ำเชี่ยสิฟ้าวไปลงกันเด้อปู่มันสิเดึกค่ะ
เออหางเดียว เออเอาเจริญพร
ค่ะ
ส
เจริญพรเดี๋ยวที่เขาไป
ปู่กราบ
าธุ
เบิ่ง
นมัสการค่ะ
ครับผม
เออเจริญพร
ค่ะท่านผู้ชม อ่า เลขน้องแมวเนาะปู่เพิ่นก็โทรมากลางดึกเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับผมปูส่งมาให้ได้ครับผม
งามอยู่ดีเนาะ
ตีแต่ว่าปูตีให้แล้วครับพี่น้องเจ็ดหกสองเจ็ดเก้าสองครับผม
ค่ะ ตัดค่ะ
ตัดเด่นก็จะมีหกสองเก้าสองล่องหกเจ็ดครับผม
ค่ะ
เก้าสองนี่ปูเน้นล่างได้ครับผมปูมัก
เพิ่นมักลางนะคะท่านผู้ชม
มักส่วนตัวครับผม
ค่ะ
เอาครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาครับผม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเนาะเงินไหลกองท่องไหลมาสำเร็จจงสำเร็จ
ครับ
สาธุสาธุสาธุค่ะ พี่น้อง FC ที่เพิ่นติดตามทางช่อง YouTube น้ำเชียในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม6ค่ะ ถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ